Taste of tape.
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอยู่กับเทปอีกครั้งนะครับ วันนี้กับ Channel Taste of Tape นะครับ ซึ่งเราจะพูดกันในเรื่องของ beauty แล้วก็ Lifestyle นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆของเทปหลายคนที่มีผิวมันเนี่ยก็คือ request มาอย่างรุนแรง เพราะว่าบอกว่าทุกครั้งที่เทปใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิว glow เนี่ยพวกเขาก็จะเกิดความแบบคับข้องใจอึดอัดไม่สามารถไปตามตามได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีsebum และเป็นคนที่แบบผิวมันง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่มีความ glow เนี่ยมันก็จะไม่เหมาะไม่เข้าทาง ก็เลยอยากจะให้มาช่วยรีวิวผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อ matte บ้างเพื่อเอาใจคนผิวมันนะครับเทปก็สัญญาว่าโอเคเดี๋ยวเทปจะไปหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับคนที่มีผิวมันเพื่อสร้าง matte texture บนผิวแบบสุดๆเลยจ้า วันนี้ก็เลยจะมา matte ให้เด็กมันดู ซึ่งผลิตภัณฑ์ สอง ตัวที่เทปแบบเพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งเทปคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับการแต่งหน้าในลุควันนี้มากๆนะครับ ตัวนี้เลยครับ Tatcha The Silk Canvas เป็น primer ซึ่งช่วยเบลอรูขุมขนเหมือนกับเราใส่ฟิลเตอร์เบลอผิวบนหน้าของเราราวกับแต่งด้วยแอปพลิเคชันนะครับ ส่วนตัวที่ สอง เนี่ย ก็คือตัวนี้เลย เป็นแป้งผสมรองพื้นนะครับ Urban Decay Stay Naked The Fix นะครับ ซึ่งเป็น Long Wear Compact Foundation ที่เขาเคลมว่าสามารถทำให้หน้า matte ได้ยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมง วันนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ สอง ตัว สอง ผลิตภัณฑ์ที่เราได้มาใหม่นี้ก็มาลองดูกันเลยจ้าว่าแต่งหน้าเราจะได้เอฟเฟกต์เป็นแบบไหนนะครับสำหรับคนที่ชอบผิว matte แล้วก็มีผิวที่ค่อนข้างมันเนี่ยรับรองว่าน่าจะถูกใจกัน ถึงแม้จะขัดใจเทป เพราะว่าเทปชอบความ glow ฉ่ำมาตลอดชีวิตก็ แต่วันนี้จะมาพลีชีพเพื่อหน้าแป้งให้ทุกคนดูกัน ให้เห็นเป็นขวัญตา <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อทุกคน เราทำได้ ไปเราไปดูกันเถอะ เรามาเริ่มกันนะครับสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นการแต่งหน้าที่แบบมีลุคแบบ matte สุดๆเลยนะครับเพื่อเอาใจเพื่อนๆที่มีผิวมันทุกคนนะคะเทปจะแจ้งก่อนนิดนึงว่าเทปเป็นคนที่มีผิวแห้งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เทปจะแต่งหน้า matte โดยที่เทปไม่บำรุงเลยเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเทปแห้งลอกหรือทำให้ Product เนี่ยไม่ซึมลงไปได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นเทปจะขอบำรุงนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีผิวมันนะครับ อยากจะแบบบำรุงตัวที่มันเป็นแบบทำให้ควบคุมความมันเนี่ยก็สามารถทำแทนได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตัว essence ที่เทปใช้แบบวันนี้นะครับ อันนี้เทปลงโทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเทปจะเริ่มด้วยการบำรุงเลย วันนี้เทปใช้เป็นตัวนี้นะครับ Then I Met You The Giving Essence นะครับ เป็น essence ตัวใหม่ล่าสุดที่เทปเพิ่งรับน้องเขาเข้ามาอยู่ด้วยได้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับเทปใช้ทุกวันเพื่ออยากรู้ว่าผลของเขาเป็นยังไงนะครับ เขามีส่วนผสมมาจากสาหร่ายแดงแล้วก็พืชตระกูลเบอร์รี่นะครับ พอเทปใช้แล้วเทปก็รู้สึกว่ามันทำให้หน้าแบบซึมซาบชุ่มชื่นได้ดีมากเลยนะครับ เทปชอบมากนะครับตอนนี้ เพราะว่าปกติเทปจะลงตัว essence น้ำตบแบบน้ำตบเห็ดหรือเกลือแรงตัวที่ใช้ประจำอะไรเงี้ย ตามด้วย oil แล้วก็ค่อยลงแต่งหน้านะครับ แต่ว่าปรากฏว่าพอใช้ตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องลง oil ต่อก็คือชุ่มพอ เพราะว่าเขามีแบบสารที่ให้ความชุ่มชื่นได้ล้ำลึก ซึ่งทำให้เทปชอบมากนะครับ มันทำให้การ put เครื่องสำอางในขั้นตอนถัดไปเนี่ยทำได้อย่างดีเนาะสำหรับคนผิวแห้งแบบเทปนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครผิวมันก็skip ไปได้เลยจ้ะ หรือจะลองไปใช้ก็อาจจะดีก็ได้นะไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาลงตัวนี้กันก่อนครับ น้ำของเขาจะมีสีชมพูอ่ะ ไม่รู้เห็นกันไหม น้ำสีชมพูอ่อนๆ น่ารักมากเลย เนี่ยลง essence ไปขั้นตอนเดียวจบเลยจ้ะ เรียบร้อย สวยงาม สำหรับในขั้นตอนถัดไปที่เราจะลงกันในวันนี้ก็คือเป็นนางเอกของวันนี้เลยจามเป็นตัวที่เทปเพิ่งได้มาใหม่นะครับเทปเพิ่งรับน้องเขามาได้แล้วก็อยากใช้มากเลยนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ Tatcha The Silk Canvas นะครับ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกันกับ applicator ของเขาเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้สำหรับปาดเนื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็เอามาป้ายลงบนมือ แล้วก็ค่อยป้ายลงบนหน้าของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยแนวความคิดของเขาก็คือการได้inspiration มาจากการแต่งหน้าของเกอิชาญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหน้าขาวๆแบบ porcelain นะครับนำเอาความงามตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาเป็นตัว primer ตัวนี้ซึ่งมีคุณสมบัติในการเบลอรูขุมขนนะครับ เหมือนกับใส่ฟิลเตอร์ให้ผิวนะครับทำให้ผิวขาวใสเรียบเนียนนะครับ แล้วก็สว่างกระจ่างใสขึ้นนะครับ โดยที่แบบไม่ต้องไปพึ่งแอปพลิเคชัน หรือว่า Photoshop อะไรใด ๆ เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองเขาดูว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาได้ดีแค่ไหนนะครับ แต่เทปเคยลองใช้มาแล้วรอบนึงแล้วเทปรู้สึกว่าตัวเนี้ยอย่าลงเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะ เพราะเขามีlayer ค่อนข้างหนาพอสมควร ถ้าเราลงแบบบางๆ เคลือบๆ แค่ให้เขาแบบไปปรับผลิตภัณฑ์อื่นที่จะลงไปหลังจากตัวเนี้ยก็จะพอดี แต่ว่าถ้าลงเขาแบบเยอะเกินไปหน่อยเนี่ยจะทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่ลงเป็น layer ตามๆลงไปเนี่ยมันหนามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงเพื่อนๆก็ลองใช้กันดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองใช้กัน พอเปิดตลับของเขาออกมาเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือน balm เนาะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัว applicator นะครับ ปาดลงไปเบาๆ แล้วก็มาป้ายบนผิวนะจ๊ะ ก็จะได้แบบนี้ เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มีสีชมพูชมพูเป็นเนื้อ balm ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงบนผิวของเรา เทปจะลงให้ดูหนึ่งฝั่งก่อนนะฮะ อ่ะเรียบร้อย นี่เป็นข้างที่ยังไม่ได้ทานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้างที่ทาด้วย Tatcha ไปแล้วนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นคือสีข้างนี้ก็จะสว่างขึ้นกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับ รวมทั้งริ้วรอยต่างๆ แล้วก็จุดด่างดำเนี่ยก็จะดูจางลงไปในระดับหนึ่ง มันไม่ใช่คอนซีลเลอร์อะไรที่แบบปกปิดอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะทำได้แค่เหมือน touch up ผิวเบาๆ บน texture ของมันนะครับ เดี๋ยวเทปลงอีกข้างหนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะ โอเคเราก็ลง Tatcha The Silk Canvas ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เทปรู้สึกว่าเออ มันก็ปรับสีผิวให้มีความสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็ปรับ texture ให้มีความเรียบเนียน แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นไปปกปิดอะไรก็ตาม เพราะว่ามันคงจะทำให้ตัวที่เราลงไปหลังจากนี้ อย่างเช่นรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยมีความแบบกระจ่างใสได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวที่จะลงไปหลังจากนี้ว่าตัวเนี้ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาได้ดีขนาดไหนเนาะ ขั้นตอนถัดมาก็คือการลง foundation นะครับสำหรับ foundation วันนี้เทปเลือกเป็น Liquid Foundation จาก Pat mcgrath นะครับ ตัวนี้เลยเทปเพิ่งได้มาใหม่เนาะชื่อ Skin Fetish Sublime Perfection Foundation นะครับ ตัวนี้เทปใช้เป็นเบอร์ Light Medium สิบสาม นะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ของเขาจะเป็นเนื้อ Foundation ที่มีความค่อนข้างเหลวนะครับ ก็คือเหลวแบบเป็นน้ำเลยอะมีความแบบ liquidy นะครับ ก็จะใช้เป็นตัว sponge ในวันนี้นะครับสำหรับลงตัวนี้เนาะพอเนื้อเขาค่อนข้างเหลวเทปไม่อยากใช้มือ blend นะครับ วันนี้เทปใช้ตัวนี้เป็นเพราะว่าเทปซื้อตัวนี้มาด้วยสีที่เข้มนิดนึง เพราะว่าไม่อยากให้มันแบบลอยมากอะไรเงี้ย แล้วก็ประกอบกับตัว Tatcha The Silk Canvas เนี่ยเทปรู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำให้หน้าของเทปขาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งลง foundation ขาวอะ่ะ ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะ คุณผู้หญิงที่ซื้อ The Silk Canvas มาใช้ต้องระมัดระวังในการเลือกใช้สีรองพื้นนิดนึง เพราะมันจะทำให้สีรองพื้นและสีแป้งขาวขึ้นจริงๆ อันนี้ลองแล้วเนาะ โอเค เสร็จไปเรียบร้อยหนึ่งข้างนะครับสำหรับการลง foundation บน primer ตัว Tatcha The Silk Canvas นะครับ นี่คือข้างที่ลง primer ไปแล้ว แล้วก็ลง foundation ไปแล้ว ส่วนอันนี้เป็นอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ลงตัว foundation นะครับ primer ตัวนี้ก็ทำให้รองพื้นเซ็ตตัวอยู่บนผิวได้ดีนะครับ ซึมซาบแล้วก็เกาะติดกับผิวได้ดี มีความยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ได้แบบแห้งมากจนเกินไปด้วยเนาะ งั้นเดี๋ยวเทปลงให้เสร็จทั้งหน้านะครับ เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลง foundation ในวันนี้นะครับ ซึ่ง foundation ตัวนี้ก็เป็น foundation ตัวใหม่ที่เทปเพิ่งได้มาจาก Pat mcgrath Labs นะครับ พอใช้แล้วก็เออรู้สึกดีนะ มีความชุ่มฉ่ำไม่ได้แบบ gloss เงาหรือไม่ได้ทำให้หน้าฉ่ำเงาแบบเกาหลีนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบหน้าได้รับการบำรุงในขณะที่เราลง make up นะ ไม่ได้ทำให้หน้าแห้ง อันนี้คนหน้าแห้งก็ใช้ได้นะ มันไม่ได้ชุ่มอ่ะ มันไม่ได้ทำให้หน้า oil อ่ะ มันแค่แบบ อยู่บนผิวแล้วทำให้ผิวดูชุ่มชื่นแค่นั้น สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการลงคอนซีลเลอร์นะครับ เดี๋ยวเทปขอแบบลงคอนซีลเลอร์อย่างรวดเร็วเนาะ เพราะว่าจะเป็นตัวเดิมที่เราใช้ก็คือ Nars Creamy Concealer เนาะ ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับคอนซีลเลอร์นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะลงเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราได้มาใหม่ ซึ่งก็เป็นตัวที่เราอยากใช้มากในวันนี้ก็คือ Urban Decay นะครับ Stay Naked The Fix นะครับ ตัวนี้เป็น Compact Foundation นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะ ตัวนี้เทปได้ Discover มาก่อนหน้านี้แล้วในหนึ่งวิดีโอคลิปที่ได้ลองถ่ายและ fail ไปนะครับ เขามีเนื้อค่อนข้างหนาละตัวเนี้ยสำหรับคนที่ชอบความ matte หนึ่งกลุ่มที่อยู่ได้ต่อเนื่องยาวนานแบบสิบกว่าชั่วโมงอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาเคลมว่าเขามีความสามารถในการเกาะติดอยู่บนผิวได้ยาวนานถึง สิบหก ชั่วโมงเลยทีเดียวจ้าแม่ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแป้งเนื้อ matte ที่ผสมรองพื้นแล้วก็อยู่ติดบนผิวแบบทาครั้งเดียวเนี่ย อยู่ยาวๆไปเลยยันรุ่งนะจ๊ะ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเนาะ แต่เทปอาจจะไม่ใช่ big fan ของแป้งที่มีความ matte อะไรเงี้ย เพราะว่าเทปชอบอะไรที่มันบางๆมากกว่าเพราะเทปเป็นผู้ชายเนาะ อันนี้ก็ลองดูถ้าใครที่จะต้องไปออกงานหรือว่ามี occasion ที่จะต้องใช้หน้าเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ย เทปว่าตัวนี้ก็ ใช้การได้ดีนะครับ แต่ว่าเทปจะลงเขาอย่างเบามือเพื่อให้ผิว matte ที่เราจะได้ในวันนี้นั้นไม่ cakey นะจ๊ะ จะพยายามอย่างเต็มที่ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ sponge ของเขาครับ sponge ของเขาเป็น sponge สีเทาแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น charcoal infused นะครับ จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียเมื่อเราใช้ต่อเนื่องยาวนาน บางทีเราใช้พัฟไปเรื่อยๆจนพัฟเน่าอ่ะเธอนึกออกกันไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียที่มาจากผิวของเราที่เป็นเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ซึ่งเกาะติดอยู่บนนี้ หรือว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ที่มันทับซ้อนกันไปเรื่อยๆตามสภาพการใช้งานเนาะ มันดีเธอมันเป็นนวัตกรรม ฉะนั้นฉันจะให้เกียรติเขาด้วยการใช้อันนี้ ในจุดที่ฉันต้องการลงแบบแน่นๆ อย่างเช่นตรงที่เราลงคอนซีลเลอร์ไปหรือว่าใต้ตา <laughs> ส่วนอื่นขออนุญาตปัดด้วยแปรงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่หน้ามันอยากจะลงอันเนี้ยไปแบบทั้งอันเลยทำเลยจ้ะเต็มที่ แต่ว่าเราหน้าแห้งเนอะเราไม่อยากหน้าแป้งนะเธอ เดี๋ยวเราลองลงให้ดูก่อนหนึ่งข้างนะครับ ขออนุญาตใช้แปรงนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งข้างนะครับสำหรับการลงแป้ง Urban Decay Stay Naked The Fix นะครับ นี่คือข้างที่ลงไปแล้วจ้ะ ส่วนอันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ลงนะครับ และนี้มีแต่ Foundation ของ Pat McGrath เนาะ ก็จะเห็นว่ามีความเนียนใสกริบได้อยู่หนึ่งกลุ่มนะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบผิว matte เนาะเดี๋ยวเทปขอลงสองข้างให้เสร็จ finish look ก่อน เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแป้งนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้าง matte ไหม matte ไหม matte สะใจพวกเธอหรือยังจ๊ะสำหรับสาวกผิว matte ทั้งหลายแต่ว่าสำหรับตัวเทเทรู้สึกว่าตอนนี้แบบหายใจไม่ค่อยออกแล้ว เพราะว่าหน้าไม่ glow <laughs> ล้อเล่นนะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลงกรอบหน้านิดนึง เพราะตอนนี้รู้สึกว่าหน้าแบบแบนแล้วอะเพราะว่ามีความแห้งอะมันไม่ชินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลงเป็นแป้งสีเข้มนิดนึงของ Mac นะครับ ตัวนี้สี Medium Deep Mineralize Skin Finish Natural นะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับการ contour หน้าของเราเพื่อให้หน้ามันมีมิติมากขึ้นเนาะ เพราะว่านี้แบบแป้งที่ใช้เป็นเนื้อ matte แบบสุดๆเลยนะครับ ก็จะพยายามไม่ใช้อะไรที่มัน glow นะ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัว bronzer จ้า bronzer ที่เทปใช้ในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวใหม่รูรามาเห่าที่เพิ่งได้มานะครับ นั่นคือ Patrick Ta นะครับ ตัวนี้ชื่อ Monochrome Moment Velvet Blush นะครับ สีนี้ชื่อ She's Seductive นะครับ เป็นน้ำตาลอมแดงแบบนี้จ้ะ เห็นกันไหม ตัวนี้เนี่ยเทปลองใช้แล้ว สีจะแปลกตากว่าสีตัวที่เทปใช้เป็นพวกแบบน้ำตาลออกแทนๆ ส้มๆ อะไรอย่างเงี้ย อยากลองนะครับ ซึ่งใครที่ชอบ bronzer สายฝอตัวนี้ก็คือแบบดีเลยอะ ไม่มี shimmer เลย ชอบตรงนี้แหละ เหมาะกับลุค matte แบบนี้มาก เรียบร้อยสำหรับ bronzer นะครับ ก็ เป็นที่เรียบร้อยเป็นยังไงบ้าง สำหรับในส่วนของ skin ที่ matte แบบสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ลงไฮไลท์นะจ๊ะวันนี้ ไม่ฉ่ำ glow เนาะจะได้เป็นลุค matte ที่แท้ true นะครับ ก่อนที่จะมา finish look แบบผิว matte นี้ด้วยขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเทปขออนุญาตลงคิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าหน้าคือสีเข้มอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ มีมิตรงมิติแล้วแต่ยังไม่มีคิ้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนของการเขียนคิ้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้มิติของหน้ามาครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาปิดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของเราในวันนี้ด้วยการฉีด Makeup Setting Spray ซึ่งอันนี้ก็เป็น Makeup Setting Spray ตัวเดียวในบ้านของเทปที่เทปมีในชีวิต ซึ่งไม่ทำให้หน้า glow จ้ะ เศร้า เพราะนอกนั้นทุกตัว glow หมดเงาหมดนะจ๊ะ <laughs> เพราะเป็นคนชอบผิว glow เนาะ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ Beauty Veil Make Keep Spray นะครับ ดูงงๆกับ grammar ใช่ไหมเราก็งงเหมือนกัน เรามาจบขั้นตอนสุดท้ายจริงๆกันด้วยลิปบาล์มจ้า วันนี้เทปใช้เป็นตัวนี้นะครับ Pat mcgrath lip fetish lip balm นะครับ เป็นลิปบาล์มธรรมดาเนี่ยแหละ เนื้อของเขาดีมากเลยนะครับ เนียนชุ่มชื่น ไม่กลอสไม่วาว และที่สำคัญไม่มีสีเหมาะกับลุคแบบ matte matte ในวันนี้มากเลย ก็หวังว่าจะชอบกันเนาะ เป็นยังไงอะให้ดูใกล้ๆ matte มาก ไม่มีความ glow เลยจ้า งงไม่คุ้นเคย หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับเพื่อนที่มีผิวมันนะครับ เทว่าเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปใช้ได้ เนี่ยพอลง Urban Decay ไปแล้วก็ข้างล่างของเราเนี่ยเป็น primer จาก Tatcha ก็คือให้ความรู้สึกว่าหน้าแบบแห้ง matte จริง แต่ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันจะตกร่องหรือว่าลอกเป็นขุยด้วย อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยแบบ สิบ ชั่วโมงขึ้นไปเต็มที่ เพราะว่า Product สอง ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Product ที่เป็น long wear อยู่แล้วนะ เทปว่า longevity ของเขาค่อนข้างยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปใช้กันดู วันนี้เทปจะลองไปใช้ชีวิตทั้งวัน ตอนนี้เราเริ่มแต่งหน้าตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง เทปจะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนค่ำเพื่อมา wrap up กันดูว่าเอฟเฟกของเขาเป็นยังไงสำหรับความ matte นะครับ มีความ glow ฉ่ำอะไรขึ้นมาตรงไหน หรือว่าทำให้หน้าตรงไหนมัน cover อะไรไม่ได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาพูดถึงผลสรุปกันอีกทีตอนท้ายนะครับ ชอบไหม สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเทปต้องไปทำงานก่อนแล้วครับตอนเช้าที่เราได้แต่งหน้ากันด้วยลุคที่เป็นผิว matte วันนี้นะครับ ก็คือตอนนั้นแต่งหน้าตอน สิบเอ็ด โมงนะครับ เวลาตอนนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด จ้า สามทุ่มครึ่งนะครับ เวลาผ่านไปประมาณ สิบ ชั่วโมงเนาะ คือ สิบหก ชั่วโมงก็คงไม่ไหวนะ เอาเวลาจริงที่คนเราใช้ออกจากบ้านไปทำงานทำการแล้วก็กลับมาก็จะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ เป็นแบบนี้เลยจ้ะ หน้าของเราแล้วจ้ะ เห็นไหมเอ่ย เท่าที่เทปสังเกตคือเทปคิดว่าโดยรวมเนี่ยความ matte ก็ยังสามารถควบคุมได้ในระดับที่แบบยังเรียบเนียนอยู่ ยังมีความกริบอยู่ การปกปิดริ้วรอยต่างๆ ก็คือยังทำได้ดีอยู่นะครับ ยังค่อนข้างเป็นเกือบจะ full coverage คล้ายๆกับตอน สิบเอ็ด โมงที่แต่งไปเลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีความมันตรงช่วงจมูกอย่างที่เห็นได้นะครับ ช่วง T-zone นั่นเองข้างจมูกหน้าผากอะไรเงี้ยก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าเพียงแต่มีน้ำมันออกมาบ้างตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีตรงโหนกแก้มนิดหน่อยเนาะ แต่โดยรวมแล้วการเบลอรูขุมขน แล้วก็ปกปิด error ต่างๆ ก็คือยังทำได้ดีถือว่าทำได้ดีนะสำหรับตัวไอ้ The Silk Canvas ตัวนี้นะครับ ที่ทำหน้าที่แบบเป็น soft focus ให้กับการเบลอผิวของเราในวันนี้นะครับ รวมทั้งตัวนี้เลยที่เป็น แป้งนะครับสำหรับทำให้หน้าของเรา matte แล้วก็ long wear ได้ถึง สิบหก ชั่วโมง วันนี้ก็ผ่านมา สิบ ชั่วโมงก็เหลืออีก หก ชั่วโมงตามที่แบรนด์เคลมไว้ก็ถือว่ามีผลงานที่ดีนะ มีแป้งตกร่องนิดหน่อยในช่วงแบบแถวแถวใต้ตาแล้วก็เปลือกตาเนาะเห็นได้ชัดเจน แต่ข้อดีก็คือแบบ ไอ้ส่วนที่มันเป็นรูขุมขนที่ปิดเคลือบไว้ไม่ได้ถูกทำให้มันอันตรธานหายไป มันยังคงทำหน้าที่ทำงานของมันได้อย่างดี หน้าโดยรวมยังดูแบบใช้การได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เฟะเละเน่าเนาะ ยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ สำหรับใครที่ต้องการแป้งที่มีความปกปิดมี longevity อยู่ที่ประมาณ สิบ ชั่วโมงเทปว่าตัวนี้ ตอบโจทย์เลยทีเดียว แล้วยิ่งถ้าใช้กับตัวที่เป็น primer The Silk Canvas ของ Tatcha ก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงแบบที่เทปทำในวันนี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะคะเทปก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามกันมาในคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันเนาะอาทิตย์หน้าเราจะมากันด้วยเรื่องอะไรก็อยากจะให้ติดตามนะคะทั้งทาง YouTube Instagram แล้วก็ Facebook ของ Taste of Tape ตามนี้เลยจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับให้กับ Channel Taste of Tape ของเรานะครับ ในทุกช่องทาง follow กันไว้นะจ๊ะ จะได้ติดตามอะไรดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ส่วนใครมีข้อเสนอแนะ หรือว่ามี request อะไรอยากจะให้เทปทำอะไรให้ดูนะครับ สามารถบอกมาได้ทาง inbox หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวเทปจะจัดให้อย่างแน่นอนจ้า เพราะฉะนั้นเรากลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเราจะมาพูดกันด้วยเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามแล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าจ้ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย